ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า 20 ปีนะครับ รับรองความสะอาดและปลอดภัย รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ตามสูตรปักษ์ใต้แท้ๆ 100% อร่อยถูกปาก ถูกหลักอนามัย ราคาย่อมเยานะครับ พริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุน จากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด อำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับ หรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับ มีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด อำนาจเจริญ กับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้อง เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะอยู่ทางบ้านหนองแปนคือเก่านะครับ บ้านหนองแปน ตำบลสระสมิง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พอดีเมื่อสักครู่นะครับ ไปถ่ายคลิปอยู่สไปฟาร์มนะครับ แล้วก็แม่เพ็ญบอกว่ามีชาวบ้านนะครับ อยู่ในบ้านหนองแปนนี่แหละนะครับ เพิ่นบอกว่าอยากขายงัวนะครับ เพิ่นบอกว่าอยากขายงัว ไปถ่ายคลิปให้เพิ่นแหน่นะครับ ก็เลยได้ออกมานะครับ อยู่กับเจ้าของพอดีเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่อุแม่นบ่
ค่ะ
เออ แม่อุ แม่อุอยู่บ้านหนองแปนเนาะ
แม่นค่ะ
คนละฟากทางกับบ้านหนองแปนคือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
<laughs> แม่อุอายุหลายปานใดแล้วนี่
53 จ้ะ
53 ปีนะครับนี่ อันปกติเฮาเฮ็ดหยังแหน่แม่อุ
กะเฮ็ดนาปลูกข้าวโพดนี่ล่ะ
เฮ็ดนา ปลูกข้าวโพด จ้ะ ปลูกผักบ่
ปลูกผัก ปลูกข้าวโพด โอ้ ปลูกข้าวนาแล้ง เฮ็ดเบิดทุกอย่าง
เฮ็ดสวนปาล์มนำ
แม่นค่ะ สวนปาล์มก็มี
สวนปาล์มก็มี นี่ โอ้ เฮ็ดหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดนา โอ้ มัน 40 50 ไร่มันบ่ที่นี่นะ
กะจัก มันมีโฉนดอยู่ประมาณ 20 กว่าไร่ หมู่นั้นก็บ่มีโฉนด
โอ้ มีโฉนดอยู่ 20 กว่าไร่
จ้ะ
ที่เหลือบ่มีโฉนดอีก 80 ไร่ เป็นร้อยหนึ่งพอดี
<laughs>
นี่ แม่เพ็ญบอกว่าแม่อุ <coughs> อยากขายงัว
ค่ะ
เป็นจังใดคืออยากขาย
มันบ่มีหม่องล่าม
มันบ่มีหม่องล่าม
แม่นค่ะ มันหลายก็บ่มีหม่องล่าม หญ้าบ่มี
หญ้าบ่มี
มันบ่มีหญ้า มันกิน มันปลูกของไปเบิดเลย
เอาที่หลายๆ ก็ปลูกของเบิดบ่ เดี๋ยวนี้
แม่นค่ะ ปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพด ข้าวโพดหยังนั่น
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หัวอาหาร
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ คือต้องเก็บเอาฝักมันแม่นบ่ซุม
แม่นค่ะ
ต้องรอให้มันแก่มันแห้ง
รอให้มันแก่มันแห้ง
โอ้ เสียดายต้นมันเนาะ คันต้นแนวนี้นี่งัวกำลังกินแซ่บเลยนี่
แม่นอยู่
<laughs> งัวกำลังกินแซ่บเลยนี่ เลี้ยงงัวอยู่จักโตตอนนี้แม่อุ
มีแปดโตจ้ะ
เลี้ยงงัวเป็นงานเสริมบ่หรือจังใด
ก็เป็นงานเสริมไปนี่ล่ะ ทั้งปลูกของทั้งเลี้ยงงัวนี่ล่ะ
ทั้งปลูกของทั้งเลี้ยงงัว
จ้า
เอาไปเอามาปลูกของหลายบ่มีหม่องเลี้ยงงัว
แม่นค่ะ
ก็เลยสิขายออก ตอนนี้เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ พุ้น ห้า ตัวแม่พันธุ์เหลือห้าตัว
แม่นค่ะ
ลูกมันอีกจักตัวบัดตอนนี้
สามตัว
ลูกสามตัว ลูกเพิ่งออกตัวนั้น แม่อูสิขายจักตัวนี่
สิขายสามตัวค่ะ
สิขายสามตัว
แม่ลูก ลูกเพิ่นสองตัว ลูกออกใหม่กับลูกติดมานั่นล่ะ
โอ้ คือเป็นโคมเดียวกันเบิดเลย
แม่นค่ะ
คือมีแม่ใหญ่ตัวหนึ่ง
มีแม่ใหญ่
มีแม่
แม่สาว
แม่สาวคือลูกมัน ค่ะ แล้วก็มีลูกน้อยอีกตัวหนึ่ง
แม่นค่ะ
เป็นสามตัว
เป็นสามตัว
เดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่ง เลี้ยงงัวมานี่ ถึง 10 ปีแล้วบ่แม่อุ
บ่ค่ะ บ่ เพิ่งเลี้ยง
เพิ่งเลี้ยง
แม่น ตะกี้เลี้ยงอยู่ ขายเบิดแล้วก็เลยมาซื้อใหม่ มาเลี้ยง มาสิเลี้ยงใหม่อีก ก็เพิ่งมา
มาซื้อ ซื้อเลี้ยงช่วงใดนี่
ช่วงไอ้กำลังเข้าซุมนี่ล่ะ บ่ทันเข้าแล้วปานใดนั่นนะ
โอ้ ไวๆ นี่หว่าง
แม่น
4 5 6 เดือนนี่
แม่นค่ะ
โอ้ ตะกี้นั้นขายช่วงใด
ขายช่วงใดตอนนั้น ขายช่วง
ช่วงเป็นราคาอยู่บ่
ช่วง แม่น ยังเป็นราคา กำลังลง ช่วงกำลังลง
โอ้ กำลังลงขายออกเบิดเลยแม่นบ่ช่วงนั้นนะ
แม่น แม่นค่ะ
ก็ได้อยู่บ่ล่ะ ถือว่าได้บ่
ก็ได้อยู่
เออ ถือว่าได้อยู่เนาะช่วงนั้นเนาะขายออกเบิดเลย
ค่ะ เบิดเลย
ก็เลี้ยง อุ้ย หยุดเลี้ยงไปหลายปีตัวนี่ 2 ปี
บ่ บ่ถึง
บ่ถึง 2 ปีเนาะ
บ่ค่ะ บ่ถึง
พองัวเริ่มอวยก็ประมาณปีกว่าๆ นี่แหละเนาะ
ปีกว่าๆ นี่ล่ะ
ตอนนั้นเลี้ยงจักตัวนะที่ขายเบิดนะ
ตอนนั้นมีจักตัว สี่ห้าตัวนี่ล่ะ
สี่ห้าตัวขายเบิด
ค่ะ
บัดตอนนี้คืมดีคืมร้าย หว่าง 4-5 เดือนนี่
<laughs> คือจะเลี้ยงอีก
ก็ฮู้ว่างัวบ่เป็นราคาแต่ก็ยังไปซื้อมาเลี้ยงอีก
ค่ะ แม่น
โอ้ เอาเริ่มจากแม่นี่นี่ แม่อุนี่ แม่นี่นี่ขายบ่
จังหวะที่ละแม่นี่ มีผู้อยากได้ก็ขาย คันได้ราคากันก็ขาย <laughs> แม่
อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาไวๆ นี่คือกันแม่นบ่
แม่นค่ะ ซื้อมาสองโคมมันท้อง
ซื้อมาสองโคม โอ้ มันท้อง
อ๋อ มันซื้อมาสองตัว มันท้องทั้งสอง
สองตัว นะ คือซื้อแม่ม่าน
แม่นค่ะ
แม่ม่าน แม่น สองแม่
แม่นค่ะ
มันท้องทั้งสองแม่เลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
ตัวนี้ลูกมันยังอยู่อยู่บ่นี่
อยู่ค่ะ ผู้ลูกมันตัวแม่แล่นเล่นนำหมู่
โอ้ ลูกตัวเมีย ลูกได้จักเดือนแล้ว
เดือนกว่า
ลูกได้เดือนกว่า ก็คือซื้อมาสองตัว
70,000
มันท้องทั้งสองตัว สองตัว 70,000 เอานี่ตัวหนึ่งละ กับลูกมันพุ้นละ ตัวเมียแล่นเล่นอยู่พุ้นละนะครับนี่ แล้วอีกตัวหนึ่งได้ไหมอุ ตัวไหน
พุ้น ตัวพุ้น ตัวอยู่พุ้น
แดงๆ พุ้นบ่
แม่นค่ะ ตัวใหญ่ๆ
โอ้ แดงๆ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนี่ นี่เบิ่งแม่นี่ซะก่อน นี่คือแม่แรกนะครับ ที่ซื้อมาพร้อมกันนะครับ มาสิพามาเบิ่งอีกแม่หนึ่ง ซึ่งซื้อมาตอนม่านนะครับ ม่านกับม่านประมาณ 4-5 เดือนละมั้งเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
นี่ นี่ เออ แต่ว่าแม่นี่ใหญ่ไหมนี่ ลูกตัวผู้หรือตัวเมียออกมาน่ะ
ตัวผู้คือกันพุ้น ตัวใหญ่ๆ น่ะ
ลูกตัวผู้แม่นบ่
ตัวใหญ่หนึ่ง
ออกพร้อมๆ กันบ่
ออกไล่กัน 5-6 มื้อ
ออกไล่กัน 5-6 มื้อเนาะ นี่ สองตัว 70,000 เป็นงัวมานพี่น้องนะครับนี่ อัน คันมีคนมาขายอยู่บ่ล่ะนี่
ขาย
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 ราคา
ราคาว่าแต่บ่หลุบ
<laughs>
ว่าแต่บ่หลุบ
ก็แสดงว่าแม่ลูกขี้หมูขี้หมาก็มีขั้นต่ำละต้องมี 35,000
แม่นค่ะ
เนาะ โคมละ 35,000 นะครับนี่ เพราะว่าเพิ่นซื้อมา 70,000 นี่คู่แรกผ่านไปนะครับนี่ สิพามาเบิ่งแม่อุลาวคิดอยากเลี้ยงงัวช่วงงัวลงนะครับ แต่ว่าไปซื้อแพงเหลือเกิน ผมบอกได้เลยว่าซื้อแพงเหลือเกิน เพราะว่าราคามันก็บ่ปานนั้นดอก
ตอนมันท้องมันก็สิอ้วนๆ เนาะ
มันอ้วนแม่นบ่ตอนท้อง แม่นบ่
ค่ะ มันก็คือจั่งเป็นตาเลี้ยงนั่นนะ
เขาว่า 70,000 ก็บ่ต่อเลย
บ่ต่อเลย เขาเลย
<laughs> แต่ก็ดีอยู่ดอกคนขายเนาะคนขายก็ได้ราคาดีอยู่
จ้ะ
เอ้า เฮาก็พัฒนาต่อซั่นตัวละเนาะ เดี๋ยวๆ นะ มาเบิ่งลูกมันก่อนนี่
มันกำลังกินนม
นี่แม่นบ่
แม่นค่ะนี่
นี่ลูกตัวเถิก
ตัวเถิก
นี่คือลูกแม่แดงเมื่อกี้ ส่วนนี่ตัวเมียนี่ลูกแม่แรกเนาะ
ลูกแม่แรก
ลูกแม่แรกนี่นะครับนี่
เนี่ยสองโคมตัว
สองโคมขี้หมูขี้หมา ว่าแต่บ่หลุบก็ต้องมี 70,000 ละ ยังคุยกันเอาเองเด้อนะครับ จั่งสิถามเบอร์โทรให้ โตที่แม่อุว่าสิขายก็คือนี่นะครับ นี่ แม่นี่ นี่ ซื้อมาตอนนั้นกับลูกสาวมัน ประมาณ 6 เดือนที่แล้วแม่นบ่แม่อุ
จ้า
ซื้อมาตอนมันมานได้ประมาณ 4 เดือน ตรวจท้องพร้อมแม่นบ่
แม่นค่ะ
นี่แม่นี่พี่น้องนี่ นี่เด้อเบิ่งเด้อนี่ แม่นี่นะครับ ถามเขาว่าอยู่กับเขาได้ลูกนึงแล้วแม่นบ่
แม่น
แล้วก็มามีลูกติดมาก็คือตัวนี้
แม่นค่ะ
นี่ หว่าง 6 เดือนบ่ได้ใหญ่ปานนี้บ่แม่อุ
บ่ ซื้อมาตอนนั้นมันบ่ใหญ่ มันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ ซื้อมามันยังน้อยอยู่
ซื้อมายังน้อยอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะ
เป็นงัวสาวติดแม่มานะครับ แล้วก็นี่แม่เธอซื้อมาตอนนั้นกำลังมาน 4 เดือน ตอนที่คลอดลูกแล้วนะครับ คลอดได้จักมื้อแล้วลูก
อาทิตย์กว่าล่ะ
อาทิตย์กว่า เป็นตัวผู้บ่
ตัวผู้จ้ะ
<laughs> แต่ถึงว่าเถิกพี่น้องมึงเอา นี่ นี่ลูกเธอนะครับนี่ แต่โค้งใหญ่แฮงอีหลีแม่ ตัวนี้โค้งใหญ่แฮงอีหลีนะครับนี่
เป็นงัวใหญ่
เป็นงัวใหญ่เนาะ แม่อูซื้อมาหลายปานใดนะ
ซื้อมา 44,000 จ้ะ
44,000 ก็คือแม่นี่ท้อง ค่ะ 4 เดือน แล้วก็ลูกติด
สาวตัวนี้
ลูกติดมา
แม่
ตัวนี้บ่ทันขึ้นให้เห็นเนาะแม่อูเนาะ
ยังค่ะ
เพราะว่าลูกน้อยก็เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ ก็งัวประมาณปีเคิ่งเนาะ
ปีกว่าแล้วล่ะนี่
นั่นนะ
กำลังสิเป็นสาว
งัวกำลังปีเคิ่งนะครับ แต่ว่าใหญ่ไหม ใหญ่ได้คือแม่เลยนะครับนี่ นี่เด้อนี่ ที่แม่อูเราอยากจะขายนะครับนี่ มันมีหม่องเลี้ยง
บ่มีหม่องล่าม มันหลายก็บ่มีหม่องล่าม
ราคาได้ไหมอุ
ราคาเท่าใดล่ะ ว่าแต่ <laughs> ซื้อมา 44,000 ว่าแต่มันบ่หลุบหลายน่ะนะว่าแต่มันบ่หลุบ
เอ้า คันเว้าแนวนี้เขาให้ 44,000 ขายอยู่บ่ล่ะ
ขาย คันขาย 44,000 มันสิได้ค่าเลี้ยงบ่บัด
<laughs>
จัก
ก็คือ
ว่าไปจักสี่ห้าหมื่น
ก็มี ก็คือแม่อุลาวว่า นี่ ชุดนี้เด้อ นั่นลูก
นี่ล่ะลูก
โตเป็นสาวกับลูกตัวน้อยนั่น นี่ละ ชุดนี้ละ แม่อุลาวซื้อมา 44,000 พี่น้อง เพิ่นบอกว่า คันมันบ่หลุบ
<laughs>
ก็คุยกันเอาล่ะ
บ่ได้รวมค่ารถค่าลาเด้
บ่ได้รวม พอจูงมาเนาะ อยู่ใกล้ๆ นี่เนาะ
<laughs>
นี่ พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากหางัวเลี้ยง
งามอยู่ได้โคม พอเลี้ยงอยู่ เลี้ยงง่าย บ่ มันบ่ดื้อนำ
แล้วก็เบิ่งแล้วว่ามันให้ลูกถี่นำเด้นี่ ลูกตัวนั้นก็ประมาณ 5-6 เดือนมันก็ท้องแล้วก็ออกมาตัวนี้อีกเลยนะ เบิ่งทรงแล้วนะนี่
ลูกมันก็งาม ลูกมันก็
ลูกก็งาม ลูกก็ใหญ่นะครับนี่ 44,000 นะครับพี่น้อง ชุดนี้นะครับ นี่แม่นะครับ แม่อยู่กับเจ้าของเก่าก็มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้ลูกติดมา คือตัวแม่สาวน้อยนะครับ แล้วก็ม่านมาอีกนะครับ ตัวลูกก็ปีกว่าแล้วนะครับ ว่าแต่บ่หลุบ ว่าติแม่อุ
ว่าแต่บ่หลุบ
ว่าแต่บ่หลุบนี่ก็ต้องโทรมาคุยกันเอาเองแล้ว
จ้า
เนาะ พอขายก็ขายว่าซั่นเถาะ
พอขายก็ขาย
อยากเอาออกบ่เดี๋ยวนี้
อยากเอาออกไปเลี้ยงซอยกันแน่ <laughs> มันหลาย มันบ่มีหม่องล่าม ปลูกของก็เมื่อยแฮง
โอ้ ช่วงหน้านาน่ะเฮ็ดจั่งใดแม่อุ บ่มี
หน้านานี่ขังอย่างเดียว
ขังบ่
ขังแล้วก็ตัดหญ้าให้อย่างเดียว
ตัดหญ้าให้
แม่น
แม่อุปลูกหญ้าบ่
ปลูกค่ะ ปลูกข้างล่างมีปลูกหญ้านำ
โอ้ มีปลูกหญ้านำ มันพออยู่บ่ล่ะ
บ่พอ ซื้ออย่างเดียว
<laughs> ไปซื้อหญ้ามาให้มันกินอีก
แม่น
ป๊าด
ซื้อหญ้าซื้อเฟียงติ
พี่น้อง ซื้อมาประมาณ 6 เดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันหลายโต อีกอย่างกำลังเฮ็ดของตอนนี้นะครับ เฮ็ดของก็คือ ชาวบ้านก็คือปลูกข้าวโพดแหน่ ข้างล่างก็จักปลูกหยังเป็นหยังนั่น
ทั้งมีทั้งข้าวทั้งข้าวโพด
เฮ็ดนาแล้งนำบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ เฮ็ดนาแล้งนำ ซื้อหญ้ามาให้กินช่วงหน้านาก็คือสิเบิดหลายเติบอยู่ล่ะ
เบิด ซื้อหญ้าอยู่ฟาร์มเบิด 20,000
ช่วงหน้านั่นบ่
แม่นค่ะ
เบิด 20,000
เบิด 20,000 พุ้น
เฮาไปตัดเอาเองบ่
ไปตัดเอาเองครับ ขายล็อกละพันละพัน
โอ้ ล็อกละพันละพัน
บาดมันปงมาอีก เฮาก็ซื้อใหม่อีก
โอ้ ต้องจ่ายเงินอีก
แม่น
อยู่ไส อยู่ฟาร์มใด
ฟาร์มสไปพุ้นล่ะ
โอ้ สไปฟาร์มขายหญ้าพร้อมมันน่ะบ่ ป๊าด พี่น้อง ช่วงหน้านาซื้อหญ้าเบิด 20,000 นะครับ
ซื้อมาแต่เมือง ซื้อมาเบิด ไผขายซื้อเบิด แล้วบ่มีหญ้ากิน
แสดงว่าตะกี้งัวหลายกว่านี้ติซั่นน่ะ
หลายค่ะ 14 ตัว
14 ตัว
แม่น
เอาแล้วคือเหลือซ้ำนี่ ขายออก
ขายออกไปนำ
ขายไปวังช่วงใดนี่
ขายอาทิตย์ก่อนนี่ห้าโต
ห้าโต
แม่น
ได้พอ 200,000 บ่
บ่ บ่ได้พอ 200,000 มันงัวน้อยๆ
โอ้ งัวน้อยๆ จังซี้นะ งัวพอปีบ่
บ่จ้า ว่างัวไอ้ 2 เดือน ลูกมัน 2 เดือนกว่า
โอ้ เป็นงัวน้อย ขายติดแม่ไปก็มี
แม่น
ห้าโต
ห้าโต
ได้เท่าไหร่
ขาย 50,000 กว่า
<laughs> กำไรบ่ ตั้งแต่เลี้ยงมา
ขาดทุน
ขาดทุน <laughs> แต่เฉพาะช่วงหน้านาซื้อยากก็เบิด 20,000 ละพี่น้อง
ย้านมันจ่อย
แต่ก็พี่ดีแต่ละแม่อูเราเลี้ยงงัวพี่นี่ นี่
บ่จ่อยดอกมัน
ขายยกเลยบอกชุดนี้นะแม่อุ 40,000 กว่านี่
แม่นค่ะ
ก็คือนี่เด้อ แม่สาวนี่โตหนึ่งนะพี่น้องนะครับนี่ กับปีกว่าๆ นี่แหละนะครับ นี่เบิ่งเอา ปีกว่าๆ นี่แหละนะครับนี่ ใหญ่เนาะ โค้งใหญ่เนาะ
ใหญ่ค่ะ
นั่นแม่เธอนะครับนั่น ตัวนี้แม่เธอ เชื่องดีตัวละแม่อุ
ฮู้เบิดซุโตค่ะ อยู่นี่บ่เป็นหยัง
ฮู้เบิดซุโตแม่นบ่
ฮู้เบิดซุโต
อู้ แต่ว่าหน้างามแหม หน้าโหนก งัวจังซี่นะ ช่วงงัวหูเป็นราคานี่ ขี้หมูขี้หมาก็ต้องมีแสนล่ะนี่ หน้ามันโหนกดีนะครับ ลูกพูน ลูกพุ้น ลูกยังไปเลาะเล่นอยู่พุ้น
ลูกไปเลาะเล่นอยู่
นี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ความใหญ่นี่ ซื้อมา 44,000 ว่าแต่บ่หลุบ คำว่าบ่หลุบของแม่อุก็คุยกันเอาเองเด้อ เพิ่นบ่ตั้งราคาแหม เพิ่นว่า ว่าแต่บ่หลุบว่าซั่น เขาให้ 45,000 ก็สิขายติซั่นน่ะ
ขายตัวว่าแต่บ่หลุบ
ขายตัวแล้วว่าแต่บ่หลุบ เอาฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองกันเอาเด้อ นะครับนี่ เสียออกจักตัวแม่อุ
เอาอัน ออกทยอยเอาออกเบิดนะคะ มันได้ราคากันเอาออกเบิดเลย
โอ้ ทยอยเอาออกเบิด
เมื่อยเลี้ยง
แต่ว่าสองตัวแรกนั่นก็ซื้อมา 70,000 นั่นติ มันสิค่าหม่อง 70,000 นั่นติ
เออ สิค่าตัวนี้ล่ะ คันบ่
สิค่า อันนี้ก็เอา 70,000 นั่น
คอยเลี้ยงไปซะก่อนติ
แต่ว่าชุดนี้นะพ่อซื้อเลยล่ะ ว่าแต่บ่หลุบ 44,000 แม่อุขายว่าซั่นนี่
<laughs>
พอลูกมันอีกหน่อยก็ผสมได้ละเด้นั่น
ลูกมันใกล้สิผสมแล้วล่ะ มัน
แม่น
อันนี้ล่ะนะ
นั่นลูกมัน
โอ้ย มันใหญ่แฮงเลย บ่แม่นน้อย
ใหญ่ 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 นี่แม่กับลูกนี่ แม่กับลูกนี่ แม่กับลูก แล้วแถมลูกตัวน้อยไปให้อีกตัวหนึ่ง ตัวน้อย เป็นพ่อเลี้ยงเด้พี่น้องนี่ แต่จริงๆ เนาะ แม่อุซื้อมาตอนนั้นนะ ถ้าว่าโตขวามือโตลูกมันน่ะยังน้อยอยู่เนาะ
มันยังบ่ทันใหญ่นะ มัน 5-6 เดือนก็ใหญ่เติบ
แล้วตอนนั้นท้องอยู่ 4 เดือน ก็ถือว่าแม่อุซื้อแพงอยู่นะ ในราคางัวปัจจุบันน่ะนะ แม่อุซื้อ 44,000 จริงๆ งัวมันบ่เกิน 40,000 เด้แม่อุ
จังว่าเนี่ย เพิ่นว่าพวกอัน เพิ่นว่าพอซื้อก็เลยซื้อตั๋ว
เออ
เพิ่นว่ามันพอซื้อ มันตัวใหญ่เพิ่นว่า
มันตัวใหญ่แม่นบ่
เออ มันตัวใหญ่ ลูกมันก็งามเพิ่นว่า ก็เลยซื้อ
แต่จริงๆ แม่อุก็เกินไปประมาณจัก 4,000 นี่แหละ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ประมาณ 39,000 40,000 นะตอนนั้นนะ แต่ตอนนั้นก็ต้องเสี่ยง เสี่ยงนำเนาะ เพราะมันท้องมาเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าตัวผู้ตัวเมียเนาะ นี่ โอ้ งามแฮงพี่น้อง ว่าแต่บ่หลุบนะครับ แม่อุ เบอร์โทรแม่อุเด้
081 จ้า
081
2524
2524
493
493 เนาะ
จ้า
โทรหาแม่อุ
จ้า
ว่าแต่บ่หลุบ 44,000 แม่น มาเอาเลย เอารถมาใส่เอาเลยแม่นบ่ ขายแน่นอนแม่นบ่
แม่นค่ะ
<laughs> ขายแน่นอนเพิ่นว่า นี่เบิ่งเด้อนี่ แม่อุลาวอยากจะขายออกนะครับนี่
นั่นลูกเพิ่นกำลังมา
นี่ลูกมัน จริงๆ ลาวก็สิขายเบิดนั่นแหละลาวว่า นี่ลูกมัน ในอาทิตย์หนึ่งพอดี ลูกนี่มันผสมใบสมหลอดบ่หรือสมโต
บ่ฮู้นำเพิ่นคือกันแน่ เพิ่นบ่ได้ถาม
โอ้ มันสมมาแม่นบ่
มันสมมานำเพิ่น มีมานำเพิ่น
ลูกเถิกน้อยพี่น้องนะครับนี่ เบิ่งคักๆ พี่น้องนะครับ นี่ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งทุกซอกทุกมุมนะครับ แต่ว่างัวงามแฮงนะครับ งัวโบด หน้าโหนกดีนะครับนี่ จังใดก็สมแดงได้แดงแน่นอนนะ แนวนี้ สมแดงได้แดงแน่นอนนะครับนี่ ชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ ลูกมันนะครับ แม่มันนะครับ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ ว่าแต่บ่หลุบ 44,000 แม่อุลาวขายพี่น้อง โทรมาต่อรองพูดคุยกันเอาเด้อ ผู้ใดกำลังหางัวเลี้ยงอยู่นะครับ พอเลี้ยงเลยล่ะนะครับนี่ พอซื้อเลยล่ะนะครับ เพราะว่าอีกหน่อยนี่ ย่านขึ้นพร้อมกันบ่จักแม่กับลูกนี่ อีกจักหน่อยนี่เนาะ
คืออยู่
อีกจัก 3 เดือนนี่เนาะ
แต่ว่าลูกเพิ่นใกล้แล้วนะ แนมเบิ่ง
บ่
ทรงมีแน่ล่ะ
ทรงมีล่ะ มันเหลื่อมๆ แล้วมันบ่
แม่น
นี่ละอีก 3 เดือนนี่ย่านได้สมพร้อมกันเบิดอยู่นี่ เพราะว่าลูกมันขึ้นมารอบแรกเขาก็ผสมอยู่แล้ว ไปผสมรอบสองรอบสามพุ้น เอาเบอร์โทรอีกรอบแม่อุ
081
081
2524
2524
493
493 แม่อุอยู่บ้านหนองแปนเด้อนะครับ ตำบลสระสมิง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเป็นกำลังใจ เอาพ้อกันคลิปใหม่นะครับ พี่น้องนะครับ สวัสดีครับ